กลับมาอีกครั้งกับโครงการเพาะพันธุ์ปัญญาแคมป์ ครั้งนี้นับเป็นการร่วมกิจกรรมแคมป์ที่ 2 กล้าลุย ภายใต้คอนเซปต์ 66 วันเรียนรู้ชีวิต ทำธุรกิจให้เป็นจริง ในแคมป์ที่แล้ว กล้าเรียน น้องๆจาก 8 โรงเรียนได้รับการปูพื้นฐานสร้างไอเดียธุรกิจ วิเคราะห์ความเป็นไปได้ และเรียนรู้หลักการทำธุรกิจ สร้างผลิตภัณฑ์และบริการให้ออกมาดีที่สุด ซึ่งหลังจากจบจากแคมป์กล้าเรียน น้องๆได้กลับไปร่วมกันลงมือทดลอง วางแผนพัฒนาสินค้าและบริการที่ได้นำเสนอต่อคณะกรรมการไว้ในแคมป์ที่ผ่านมา โดยมีเงินทุนเริ่มต้นที่ได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิ เพื่อนำออกสู่ตลาดขายจริงด้วยตัวเอง ในแคมป์กล้าลุยครั้งนี้
คุกกี้ชนเผ่าค่ะ มีอยู่ 3 รสชาติก็จะมีตัวไส้หม่อน ไส้งาขี้ม่อน แล้วก็ตัวโกโก้ที่มาจากพื้นราบค่ะ การที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าเต็มตัว เราต้องใช้ความสามารถในการดึงดูดลูกค้าให้มาที่หน้าร้านเรานี่ค่ะ พยายามชวนลูกค้าคุย แล้วก็เอาของให้ลูกค้าชิมแล้วทุกๆคนช่วยเหลือกัน แล้วก็มีความร่วมมืออย่างดี แล้วก็ไม่เกี่ยงกันอย่างนี้ค่ะ
ตอนแรกเราจะไปทำทัวร์แต่มันเกิดปัญหาหลายอย่าง แล้วก็สถานที่ไม่พร้อมครับ เพราะหน้าร้อนมันเกิดไฟป่าขึ้น แล้วก็ฝุ่น PM 2.5 เยอะครับ ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นพิซซ่าม้งกับกาแฟครับ คือเราหาจุดเด่นของในชุมชนใช่ไหมครับ ซึ่งในข้างล่างนี่เขาก็ไม่ค่อยรู้จักใช่ไหมครับพวกผมก็เลยคิดว่าเอาสิ่งนี้มายกระดับเขาน่าจะสนใจครับ ซึ่งการดึงดูดนี่คือสิ่งสำคัญเลยครับ ที่พวกผมยังต้องไปปรับแก้หรือ เพราะว่าลูกค้าเวลาเดินผ่านร้าน เราก็ต้องแบบเรียกลูกค้าแบบให้เขาสนใจว่าเรามีขายของอะไรบ้างครับ ซึ่งตรงนี้ก็คือทุกคนยังเกรงๆอยู่แบบว่าตื่นเต้นไม่ค่อยกล้าคุยครับ สุดท้ายพวกผมก็มาช่วยกันทำก็ประสบความสำเร็จอยู่ครับ
นาลานาเป็นแบรนด์ที่เราจะนำเอาขนมทานเล่นของดังจังหวัดน่านค่ะทั้ง 6 อย่าง เอามารวมในกล่องกล่องเดียวกันขายแบบว่าเหมือนเป็นของฝากเราออกแบบโดยใช้สิ่งต่างๆ รอบตัวที่อยู่ในจังหวัดน่านค่ะ ที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดน่านใส่เข้าไปในดีไซน์ผลิตภัณฑ์ของเรา มีการคิดกำไรต้นทุนค่ะ จุดคุ้มทุนต่างๆ ว่าเรากำหนดราคาเท่านี้มันคุ้มกับที่เราเสียไปไหมอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีการวางแผนการตลาดด้วยค่ะ การทำโปรโมทออนไลน์หรือว่าโปรโมทออฟไลน์หรือว่าเราจะไปฝากขายหน้าร้านยังไงอย่างเงี้ยค่ะ เราแบ่งหน้าที่กันได้แบบลงตัวมากๆค่ะว่าสิ่งที่เราคาดหวังไว้ค่ะ เราก็แบบว่าสามารถทำตามเป้าได้ เราก็ได้แบบเรียนรู้จากคำแนะนำจากลูกค้าด้วยค่ะว่าลูกค้าแบบว่าต้องการยังไงเราจะปรับเปลี่ยนสินค้าอย่างเงี้ยให้มันตอบสนองความต้องการของลูกค้าในแต่ละแบบยังไงค่ะ
ก่อนที่จะมาเป็นอะโวคาโดนะครับผมได้เลือกสินค้าหลายๆอย่างครับจนมาเป็นอะโวคาโดครับผมเนื่องจากในจังหวัดน่านนะครับมีอะโวคาโดปลูกนิยมปลูกกันมากอยู่ครับตอนแรกเลยนะครับที่พวกเราไปทดลองก็มีผู้ช่วยครับเป็นมหาวิทยาลัยราชมงคลล้านนาน่านครับผมช่วยในเรื่องการทำสินค้าของเราครับผมไปติดต่อสอบถามในเรื่องการยืดอายุสินค้าครับผมก็ได้สินค้าตัวนี้มาครับเป็นซอสครับที่ใส่ในหลอดครับบีบง่ายครับผมแล้วก็ส่วนผสมของพวกเรานะครับใส่เกล็ดเกลือตัวจังหวัดน่านครับผมเป็นเกลือสินเธาว์จังหวัดน่านที่ ไม่มีโซเดียมแล้วก็ผมได้ทำ feedback เรามาลงสินค้าให้ผู้คนได้ชิมครับแล้วก็รับความคิดเห็นของ feedback ของลูกค้าว่าสิ่งไหนควรได้รับพัฒนาเพิ่มขึ้นเป็นการที่ได้เปิดประสบการณ์ใหม่เลยไม่เคยทำมาก่อนครับผม
ข้าวหลามของเรานะคะ เป็นข้าวหลามถอดเสื้อที่ 1 มีเรื่องของความหลากหลายของรสชาติ แพ็กเกจของเราได้มีการออกแบบมาให้สามารถจัดส่งได้ทั่วทุกพื้นที่ค่ะ โดยจะสามารถเก็บได้ 7-14 วัน เราแบ่งหน้าที่กันไปอย่างชัดเจนเลยค่ะว่าใครอยู่ฝ่ายไหนให้ทำหน้าที่ตรงไหน หนูมักจะบอกคนในทีมเสมอว่า คือขอแค่ทุกคนเชื่อใจแล้วก็เชื่อในอุดมการณ์ของกันและกัน เราจะสามารถทำงานด้วยกันได้อย่างมีความสุขเสนอความคิดเห็น มาเรื่อยๆค่ะ
ข้าวแคบที่หนูกินมาตั้งแต่เด็กจนถึงตอนนี้ค่ะ เป็นข้าวแคบที่มีขนาดใหญ่อะค่ะ เวลาหักก็เลอะใช่ไหมคะหกไปเรื่อยอะค่ะ ก็เลยคิดว่าทำให้มีขนาดเล็กลง มีหลายรูปแบบ รสชาติจากที่เดิมค่ะ เป็นรสชาติจืดใช่ไหมคะ หนูก็มาปรับแต่งใส่ฟักทองใส่เผือกแล้วก็มีซอส dip อะค่ะ เพื่ออรรถรสในการกินด้วยค่ะ บทเรียนที่ได้รับแน่นอนเลยคือ เราเจอปัญหาตอนนั้นคือจะร้องไห้เลยว่าจะทำยังไงมันจะไม่ทัน เราก็คิดกันแบบแทบไม่ได้นอนค่ะ ทั้งวันทั้งคืนคืออยู่ที่โรงเรียนพยายามคิดอะค่ะ จนเราทำได้เราก็คิดว่าเนี่ยค่ะ เราล้มแล้วเราก็รีบลุกค่ะ ก็เป็นทางออกที่ดีของเราค่ะ การได้ลงมือทำอะไรใหม่ๆทำไปทีมต้องแชร์ความคิดกันต้องยอมรับความคิดซึ่งกันและกันนะคะทำให้ทีมเวิร์กเป็นสิ่งที่สำคัญมาก
พวกเราทำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเนยถั่วมะมื่นค่ะ มีทั้งหมด 2 รส 4 แบบค่ะ กว่าที่มันจะได้กระปุกหนึ่งอ่ะต้องใช้ความอดทนความพยายามความแบบสามัคคีกันอย่างแรงกล้าค่ะ ก็ต้องคุยกันต้องเชื่อใจกันอย่างมากด้วยค่ะ แบบกว่าที่จะได้สูตรสูตรหนึ่งมา พวกเรานะคะ ได้ทดลองไปทั้งหมดกว่า 20 สูตรด้วยกันกว่าจะได้ผลิตกับมะมื่นกระปุกนี้อะค่ะ แต่พอได้มาวันนี้เราเก็บ feedback ต่างๆ เราต้องการให้มันตอบโจทย์ของลูกค้า เราก็ต้องให้ลูกค้าชิมค่ะ ซึ่งหลังจากที่ให้ลูกค้าชิมเราก็ได้เจอ feedback ต่างๆค่ะ มันเป็นไปได้ดีมากกว่าที่หนูคิดไว้เยอะแบบมากๆค่ะ
ก่อนที่จะมาเป็นผลิตภัณฑ์นี้ครับผมทำอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งครับซึ่งเป็นสิ่งที่เรียกว่าที่ข่วนเล็บแมวนะครับแต่เจออุปสรรคที่ทำให้ผมต้องมาเปลี่ยนเป็นน้ำพริกซึ่งน้ำพริกของเราเรามีการขายที่แบบเป็นเซตใช่ไหมครับซึ่งสามารถแบบซื้อเสร็จทานได้เลยครับไม่ต้องไปอะไรยุ่งยากเลยครับผมมีข้าวมีเครื่องเคียงให้พร้อมเลยครับการลงมือทำในครั้งนี้ครับไม่ได้เน้นจำนวนการขายครับเน้นเป็นฟังความคิดเห็นจากลูกค้ามากกว่าครับลูกค้าอยากให้ปรับปรุงอะไรครับไปหาแบบคล้ายๆหาปัญหาของเราครับเพื่อจะไปอัปเดตหรือ พัฒนาผลิตภัณฑ์เราเพิ่มครับ
จากการได้ลงมือปฏิบัติ แม้อาจจะมีอุปสรรคติดขัดไปบ้าง แต่สิ่งเหล่านี้ล้วนส่งผลทำให้น้องๆ มีทักษะในการทำธุรกิจเพิ่มมากขึ้น สามารถนำความรู้และประสบการณ์ที่เจอ ต่อยอดไปสู่การปฏิบัติจริงนอกห้องเรียนได้ นอกจากนี้ในระหว่างการเข้าร่วมแคมป์กล้าลุย น้องๆ ยังได้โอกาสได้รับฟังประสบการณ์จริง จากกูรูทางธุรกิจที่ต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆ อย่างไม่ยอมแพ้ เรียนรู้ที่จะผิดพลาดและก้าวข้ามความผิดหวัง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวการล้มลุกจนประสบความสำเร็จของคุณดารินสุทธพงศ์จากฮาโตะฮับ และเรื่องราวการฝ่าฟันธุรกิจของคุณสิริวัฒน์วรเวชวุฒิคุณ ผู้ก่อตั้งกิจการสิริวัฒน์แซนด์วิช เพื่อช่วยสร้างความพร้อมในการรับมือกับความท้าทายที่จะเข้ามาในอนาคตอย่างมั่นใจและสมดุล
ถึงแม้จะยากก็พร้อมลุยค่ะ
ถึงจะเจออุปสรรคเยอะพวกผมก็พร้อมลุยนะครับ
ลุยค่ะ
พร้อมครับผม
เราพร้อมสู้แน่นอนค่ะ
สู้ค่ะ
ลุยครับผม
พร้อมสู้ทุกสถานการณ์ค่ะ
สำหรับแคมป์กล้าลุย ถือเป็นกิจกรรมครั้งที่ 2 ของโครงการเพาะพันธุ์ปัญญาแคมป์ก่อนนำไปสู่การรายงานผล และนำเสนอผลประกอบการต่อคณะกรรมการในแคมป์ที่ 3 กล้าก้าวในช่วงเดือนมิถุนายน แคมป์สุดท้ายของโครงการต่อไป